สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับโคกหนองนานะครับอ่านี้พามาดูปัญหานะครับ หลังจากที่เราขุดไปแล้วนะครับ จะมีนี่เลยนะครับนะครับ ดินถล่มนะครับอ่าดินถล่มหลังจากที่ฝนตกลงมานะครับ แล้วก็อ่าดูการกัดเซาะนะครับ เป็นร่องแบบนี้นะครับ อ่าเป็นร่อง โดนน้ำกัดเซาะตามริมขอบนะครับเกิดว่าไม่ทำพักนะครับอ่าตรงนี้ทำพักนะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เนี่ยฝั่งฝั่งนี้ทำพักนะครับ ถ้าฝั่งนั้นไม่ได้ทำพักนะครับ ก็คือ จะมีปัญหาเรื่องการกัดเซาะนะครับ การกัดเซาะ ก็ รอดูนะครับ ก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องดินกัดเซาะนะครับ เวลาฝนตกนะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆใครที่กำลังคิดจะขุดอยู่ก็ลอง ดูนะครับ ว่าเวลาเราขุดไปแล้ว เราก็ต้องเจอปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวก็คงให้ดินมันอยู่ตัวแหละครับ ค่อยหาดินหาอะไรมาถมอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ นะครับถึงเราถมเป็น เป็นถมดินเป็นพื้นราบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กดเนี่ย มันก็มียุบตัวเหมือนกันนะครับ อ่า มีบางช่วงที่ ยุบตัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินไปดูหลายๆที่นะครับ อ่า ก็ มีปัญหาดิน เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะยุบตัวลงไปตรงนี้นะครับ เดินเป็นแอ่งลงไปเลย นะครับผม ก็เป็นปัญหานะครับของดินที่ มันยังไม่อยู่ตัวนะครับ ใครที่ คิดกำลังจะขุดนะครับ ตอนขุดนะเสร็จๆใหม่ๆสวยเลยนะครับ ถ้าพอขุดเสร็จแล้วก็ต้อง เจอกับปัญหานี้นะครับ คือดินมัน ทรุดตัวนะครับอ่าใคร มีอะไรแนะนำก็ลองแนะนำมานะครับ ส่วนหญ้าแฝก ถามว่าทำไมไม่ปลูกนะครับ มันหน้าแล้งนะครับ อ่า เจอพายุเข้านะครับ ตัวนี้ ปลูกไปแล้วล็อตหนึ่งมันไม่รอดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ เป็นร่องน้ำเลย นะครับ คงจะได้หา อ่า ดินหาอะไรมาถมนะครับ เดี๋ยวก็ รอดูไปก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี้ก็ โดนกัดโดนเซาะเหมือนกันนะฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวพาไปดูตัวที่หนักสุดๆเลย นะครับ อ่า ที่โดนเซาะแบบ โอ้โห อะไรแบบนี้ ครับ ก็ นี่นะครับ ก็ขุดไป แล้วนะครับ ก็เนี่ย เนี่ยตามขอบมันจะมี ทรุดตัวมีอะไรด้วยนะครับ อ่า เราก็ต้องมาเจอปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับทำอะไรใครที่กำลังคิดจะขุด เนี่ย ตรงนี้ดูครับ ดูตรงนี้ โอ้โห นี่กับร่องน้ำนะครับนี่ ลงมาตรงนี้เลย นะครับ กว้าง มากเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไหลลงสระไป ครับ ดินทรุดตัวนะครับ ก็ ใครที่อันนั้นก็เป็นพักนะ มุมมุมถนนตรงนั้นอ่ามุมถนนตรงนั้นก็ สุดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็คง รอดินอยู่ตัวแล้วก็หาดินมาถมครั้งเดียวเลย นะครับ ก็ นะครับ นี่แหละครับปัญหาของการทำโคกหนองนานะครับ ไม่ใช่ว่าจะ ดีอย่างเดียวนะครับอ่าอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาทำจริงแล้วมัน มีปัญหาอะไรบ้างนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ กำลังคิดจะทำนะครับแล้วผมก็จะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าทำแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้าง เราจะแก้ปัญหาอะไรยังไง นะครับก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้แมคโครกำลัง เคลียร์ดินฝั่งโน้นอยู่นะครับ ว่านาฝั่งนู้นก็ขุดเหมือนกันนะครับเขามาขอใช้ถนนนะครับ อ่าก็ลองดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม